ว่างๆ อย่างนี้ รู้แล้วต้องทำยังไง แวนฟาร์ม แวนฟาร์มป่า โอ้ แวนฟาร์มป่า โอ้ ว้า ขอฟาร์มป่า ผมขอ เดี๋ยวจะเกิด ผมขอละ ไม่ใช่ละเกม หวังว่าผมนั้นคงจะไม่โดนเหมือนกันเด้อ ที่มันจะโผล่ขึ้นมาในคลิปข้าพเจ้า เอา สกิลไม่โหลด เฮ้ ระเบิดจัด ตก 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 ดื้อมาสิ เฮ้ย รอด เอา รอดข้าง รอดข้าง แรดข้าง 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 โอ้โห ได้เก็บ ไม่ เพื่อนฉันช่วยนายไม่ทันดีแหลก ไม่เป็น เอา มันแย่งทำไมวะ อุ้ย จะแย่งทำมะเขืออะไรวะ บัฟฟ้าตีมา โอ้โห ตีเอาเลย บัฟฟ้ากูไป บัฟฟ้าตัว ตี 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 ตายดิ เอ็กซ์คิวตาย ไอ้เพื่อนสลิมไม่ช่วยเลย โอเค ยึดดึงแล้วเบา ยึดดึงแล้วเบา บ่เดาเย
An enemy has been defeated. Your tower
เอาเพื่อนหน่อย กันเราหน่อยเพื่อน ดีแลก ดีแลกไม่ทนแล้ว ดีแลกออกสมุดเวทสาม
ซุปเปอร์ครีปกำลังถูกส่งออกไป
บวกเลย
Takedown.
หวังเลย เอ้ย
เติมหน่อยดิเพื่อน
ข้าง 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 กูได้เลย
Have defeated an enemy.
ชื่อเสียงจากใจ เพื่อน เพื่อน โอ้โห เติมหน่อย
ถอย
ครับ เลย เก็บสามนะ เอาดิเพื่อน เอาดิ เอาดิ เลย ตายดิ ตาย ตายไหม สอง เดี๋ยว ดีแลก ดี ดีแลก ดี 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 โอเคครับ ได้เวลาแบบนี้ครับ ปุ๊บ